ย่างมาเบิ่งหนองอันนี้เนาะ
น้ำบกจ้ะ
น้ำเพิ่นแห้งครับ โอ้ยเก็บไปเลยครับบานเนี่ย
เป็น กองๆเลยเนาะ
เป็นกองครับพี่น้อง มาที่แรกน้ำ เพิ่นมีเนาะ
จ้ะ
น้ำยังมันบกครับน้องนี่
เป็นกองๆจ้ะ เด้ หาโตพุ่นน่ะ
สวัสดีครับสวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับบ่ว่าสิเป็นในประเทศและก็ต่างประเทศครับ เช้ามื้อนี้ก็มาพบพ้อกันกับบ่าวนัดกับสาวกอยคือเก่าครับ
สวัสดีจ้า กลับมาพ้อกันคือเก่าจ้ะพี่น้องมื้อนี้ก็พาอยู่ห้วยอยู่ฮ่องจ้ะแต่ว่าบ่ได้ไปไสป่าเนาะมื้อนี้สิพามาหาโศกหอยกาบจ้ะพี่น้องมาเบิ่งนำกันจ้ะ
มาพ้อกันตอนนี้ก็สิเที่ยงเนาะสาวกอย
จ้ะ
เมื่อเช้านี้ก็คิดหาทางไปจักสิไปไสครับพี่น้องเอาจนสวยครับก็เลย มาโศกเบิ่งหอยคือเก่าเนาะสาวกอยเป็นหอยกาบครับตามหอยตามห้องคือเก่าครับพี่น้องไม้เก่าครับ
จ้ะ
วันนี้ก็มาพ้อกันเป็น เสาร์วันที่18ครับเดือน มกรา มกราครับปี68ครับพี่น้อง หาโศกหอยกาบตามหอยตามห้องครับมื้อนี้ ลุ้นเบิ่งนำกันครับพี่น้องว่าสิได้สิหมานกันบ่ครับแต่ว่าก็ โศกไปจนสิสุดห้องแล้วเนาะ
จ้ะ
ก็มาเลาะโศก ตามหม่องเก่าครับพี่น้องหาโศกเบิ่งนำหม่องเก่าไปนำครับ หม่องใดยังทันได้โศกได้หาครับ เพราะว่าเลาะลงหลุมไปมื้อนั้นก็บ่ค่อยมีครับ ทางหลุมเพิ่นเป็นหินเป็นอันนี้เพิ่นบ่ค่อยอยู่ครับบ่ค่อยลง หอยนี่ก็บ่ได้มาหลายมื้อเนาะ
จ้ะ
2-3 มื้อบางหันไปใส่ปลาครับพี่น้องก็ มื้อหมานมื้อบ่ครับแต่ว่าเมื่อวานนี้ก็หมาน ปลาเกือบ
เมื่อวานได้ 2
3 โลอยู่เนาะสกอย2 โลกว่าครับเมื่อวาน มื้อนี้ก็เลยมาหาโศกหอยกาบครับมื้อนี้ เว้นปลาไว้จักมื้อก่อนครับ มีแหน่บ่ล่ะสกอย
อืม เป็นหอยกาบจ้ะพี่น้อง หอยจูบพอมีหม้องโศกเนาะ ถืกหมองเพิ่นนั่น เต็มอยู่เลยเนาะ
ถือหมองเพิ่นก็
บ่ทันหมองเพิ่นแห้งปานใดจ้ะ เห็นบ่ แกกๆ แท้
หอยกาบนี่ก็ได้ไวเนาะ
จ้ะ น้อง
ถืกหมองเพิ่นนี่ก็ได้ไวครับพี่น้อง
ตามมา
เอาหมองเดียว
เมนูใดสิแซ่บนี่ ก็แล้วแต่คนมักคือว่าล่ะจ้ะพี่น้อง มันก็ได้หลายเมนูอยู่เนาะ
แล้วแต่ผู้มักครับ
ลางคน
บางคนก็มัก
กินเนาะ
ต้มจ้ำแจ่วเนาะ บางคนก็ไปตำไปผัดครับ
นี่จ้ะ ตึกโลด ตึกหม่องเพิ่น สิอยู่ประมาณนี้ล่ะจ้ะพี่น้อง สิบ่ได้ลงเลิกคักแฮงเนาะ คันมีก็คือสิมีอยู่ประมาณหน้าดินประมาณสูงลงไปส่ำนี้ก็พอแล้วจ้ะ คันหม่องใดเพิ่นมี มีไปเบิดกันเนาะค่ะ
หม่องน้อยหม่องหลายเนาะ
หม่องน้อยหม่องหลายจ้ะ
หม่องเพิ่นไปอยู่รวมกันครับ
เอ๊ะ มาทางหน้าค่ะ หินเลยค่ะ
เบิดบ่ หอยเชอรี่
บ่หยัง
ตั้งแต่พุ่นแล้วเนาะ แต่ปีกายพุ่นนะครับเนี่ย
แต่ มันจะบ่ขึ้นไปสูงบ่นะ
มีมาทางหน้า
โอ้โหคนนี้ก็มีคือกัน
พี่น้องเพิ่นมาโศกเขียด
เพิ่นมาโศกเขียด
เพิ่นบ่ค่อยเอาเนาะ
ถมนี่
เขียดก็คือสิพุ่นแล้วเนาะซอกอย เพราะว่าน้ำยังทันบกครับต้องมองโศกเขียด เมษาพุ่นแล้วเนาะ มีนาเมษาพุ่นแล้วครับ
เป็นเห็นมอง
เห็นเพิ่นบ่ค่อยลงเนาะ
บ่ค่อยลงปานใดเป็นหิน
ย่างมาเบิ่งหนองอันนี้เนาะ น้ำเพิ่นแห้งครับ โอ้ย เก็บไปเลยครับบาดนี้
เป็นกองเลยเนาะ
เป็นกองครับพี่น้อง มาที่แรกน้ำเพิ่นมีเนาะ
จ้ะ
น้ำยังทันบกครับหนองนี่
พอน้ำบกเพิ่นก็มาขอนอยู่นี่
น้ำเพิ่นบกเพิ่นแห้งลงครับบัดนี้ กองกันเละๆครับ เก็บไปเลยครับบัดนี้
แม่นเบิดตัวนี้
วันทั้งลุ่มก็มีเนาะ
จ้ะ
ทั้งเทิงนี่ก็หลายครับ
เก็บเอาก่อนเนาะ เก็บเอากันเนาะ สิเต็มตาแล้วจ้ะพี่น้อง
เก็บเอาอยู่นี่ก็สิเต็มแล้วนี่ สกอยตาหนึ่งนี่ กองกันเละๆครับ
เบิ่งเอาค่ะพี่น้อง
โอ้ย แม่นเบิดเลยครับ พู้น สกอยขวดใบไม้ออกครับ
พู้น พู้น แม่นเบิด
โอ้ย เพิ่นมารวมโตกันครับ น้ำเพิ่นมาแห้งอยู่นี่เนาะ
จ้ะ
เพิ่นเป็นหนองเป็นอันนี้ครับที่นี่ ตอนบ่าวนัดมามื้อแรกอัน น้ำยังเต็มหนองอยู่เนาะ นี่ก็เฮิงเกือบ เฮิงเติบครับพี่น้อง แต่ก่อนปีใหม่พุ้นเนาะ
จ้ะ บ่ได้ซอกยากเลยจ้ะบัดนี้ ตัวนี้เพิ่นตาย เขาบ่ทัน
ยังดีเบิดเด้เนาะ
จ้ะยังดีเบิดจ้ะพี่น้อง
น้ำกำลังสิแห้งครับ น้ำแห้งได้ประมาณ 3-4 มื้อแล้วนี่เนาะ แต่ว่าดินยังชุ่มๆอยู่ครับ
ตัวไหนลง ทัน
เก็บเอาอยู่นี่ก็เต็มตาครับ
สิเต็มแล้วจ้ะพี่น้อง เคิงมา
ใช่ละสักก่อน
แป๊บเดียว พอหมองคนนี้เอา ข้าวเดียวเนาะ
โอ้โหเบิ่งดีแล้วครับ นี่แต่บักหอยครับ
พี่น้อง หอยกาบจ้ะ ยังดีเบิดเด้อ
โอ้ยเนาะ ยังดีๆเบิดครับนี่
ดีจ้ะ เป็นกองกองเลย
อยู่กันเป็นกองครับ
ถือมองเพิ่นอยู่เพิ่นก็อยู่จั่งซี้เลยเนาะ เป็นกองเป็นกองจ้ะพี่น้อง
โซกอยนางเก็บเอาเลยครับอันนี้ บ่ได้โศกยากครับ เพิ่นเป็นไต่ก้นลีครับอยู่นี่ พี่น้องเพิ่นมาเฮ็ดลีไว้ใส่ปลาครับ เพิ่นก็สิมาเป็นบวกอยู่นี่ครับ น้ำเพิ่นกำลังแห้งกำลังบกพอดีครับ กองกันเต็มอยู่ครับบักหอย
เป็นกองกองจ้ะ
ที่เต็มกระตาแล้วครับ เก็บเอาอยู่บวกเดียวเนาะ
จ้ะ
ยามนั้นครับดินเพิ่นยังซุ่มครับแล้ว ใบไม้ใบหญ้าเพิ่นมาโปก อยู่ได้ฮอดพุ่นแล้วเนาะน้ำมาพุ่นครับ
ซ้ำเขาง่ายคือกันเนาะ
แค่เพิ่นบ่ขยับเขยื้อนก็อยู่ได้เนาะ
จ้ะนี่คือบ่ขยับปานใดนี่
อยู่แล้วนะ จำศีลเขาง่ายครับ มันสิอยู่ นำดินนำหยังแล้วก็อยู่นิ่งเนาะ
จ้ะ
ที่บ่ขยับเขยื้อนครับ คันบ่พ้นน้ำมาพุ่นครับ เพิ่นยังค่อยสิออกมา มื้อนี้มานไวเนาะซอกอย
จ้ะ
ลงมา มาพ้อหม่องเพิ่นเต็มกระตาแล้วครับมื้อนี้ ยังอยู่ครับ กระตาก็เต็มแล้วครับ
ตัวนี้ก็จะเต็มพอดีแล้ว
ยังบ่รวมเพิ่นอยู่ทางใต้ดินอีกเนาะ
จ้ะ
น่าสิมีโตอยู่ใต้ดินก็มีครับ เก็บเอาอยู่เทิงนี่ก็เต็มตาแล้วครับ น้ำปังนี่เป็นฮูกะปูครับ โอ้ย ฮูเป็นจีๆกันอยู่ครับ
พี่น้องเพิ่นบ่ทันได้ขุดบ่เนี่ย
งานได้ขุดเด้เนาะ น้ำกำลังบกครับ หอยเห็นแต่พี่น้องเพิ่นขุด เป็นกะปูอีหยัง กะปูหินน้อยบ่เนาะ
เป็นกะปูหินจ้ะพี่น้อง
น่าสิบ่แม่นกะปูนำนา นำไฮ่ครับ
แต่ว่าเราบ่เคยขุดจักเทื่อ กะปูหิน
แต่ว่าเห็นแต่พี่น้องเพิ่นขุดครับ นี่ก็บ่แม่นฮอยเพิ่นขุดบ่ซอกอย ขุดไปแบบเป็นหน้ากระดานไปเลยเนาะ
จ้ะ
บ่ได้ขุดตามมันเป็นฮูเป็นอันนี้ เพราะว่าฮูเพิ่นหลาย ฮูเพิ่น
จีๆกันอยู่เนาะ
ฮูเพิ่นเป็นจีๆกันเนาะ เพิ่นก็ขุดไปเบิดเลยครับ ขุดนำฮ่อง เห็นแต่ฮอยเพิ่นขุด บ่าวนัดสิลองขุด
บ่าวนัดจะลองขุดจ้ะพี่น้อง
เป็นจั่งใด เห็นแต่พี่น้องเพิ่นขุด คือกะปูแถวนาบ่
มันฮูมันสิไปสอดกันบ่ ขุดได้บ่เนาะ นั่นดิ
นี่ นี่ดิ
นั่น เห็นโต
โตส่ำนี้บ่
โตรุ่นดอง
พอดีดองเนาะ
จ้ะ น้อยๆก็หนีบเจ็บอยู่เด้อนั่น
มีกบปะ
บ่มีเด้อกบ ปุ่นหูยังไปต่ออยู่ บ่เคยขุดจ้ะพี่น้องลองขุดเบิ่ง แต่ว่าหอยเพิ่นขุดเป็นแตกๆเลยห้องนี่ ว่าสิอยู่เป็นโผงคือกันบ่เนาะ
ตกผมแบบอยู่กันเป็นจุ่มมา
เด้ หาโตพุ่นน่ะ
ขุดแต่กระปูนแถวในหน้าครับนี่ครับโตเพิ่น
ตัวรุ่นนี้เนาะ
ก็ขุดเอาไปดองเนาะ
จ้ะเขาขุดเอาไปดองแล้วนะนี่
รุ่นนี้ ก็สิแม่นเบิดแล้วครับ
ก็สิแม่นเบิดแล้วจ้ะพี่น้องนี่
สิโหเพิ่น
สิเป็น หลายอยู่เนาะ
ปล่อยเพิ่นคือเก่าครับ
บ่าวนัดอยากรู้ว่าเพิ่นอยู่แนวใด
โอ้โหว่าเพิ่นอยู่จังใดครับมาลงไป ลงหัว ครับลงไป
แม่นเบิดจ้ะพี่น้อง หูนี่เป็นจีๆกันเลย
ขุดเบิดนี่ห้วย สิบ่แม่นสิได้เป็นโล
ดูขุดแน่เนาะ
แต่ว่าขุดง่ายเด้เนาะดินแนวโหเพิ่นก็บ่ได้เลิกแฮงครับ
ดินเพิ่นก็ขุดง่ายอยู่เนาะ
แต่ว่าพี่น้องเพิ่นสิขุดกันไปขุดไปเบิดครับนี่
ขุดเป็นหนาเป็นหนาไปเลยเนาะ
ขุดสอดกันไปเบิดเลยเนาะ
จ้ะ
สิบ่ได้ขุดตามหูอันนี้ครับ สิขุดแบบขุดไปเบิดเลย เอาละครับพ่อแม่พี่น้องก็ได้เวลาเดินทางกลับบ้านแล้วครับ มาเบิ่งผลงานกันกับซอกอยครับมื้อนี้
จ้านี่จ้ะพี่น้อง นี่จ้ะมาเนาะโลดเนาะ ข้าวเดียวจ้ะพี่น้อง กระตาหนึ่งเต็มเลยจ้ะ มาเก็บเอาหมองเดียวเนาะ
ได้โศกเลยน้องมื้อนี้
สูกน้อยหนึ่งจ้ะพี่น้องมาหอดหมองนี้ก็ เป็นหมองเพิ่นเลยเนาะเพิ่นอยู่กันเป็นจุ่มเลยจ้ะ มีแต่หน่วยเพิ่นยังดีเบิดจ้ะพี่น้องเพิ่นเขาง่ายเบิดแล้วเนาะ
น้ำเพิ่นกำลังแห้งเนาะ
จ้ะ
ดินยังเปียกๆยังชุ่มๆอยู่ครับ
หอยกาบห้องนี่ก็ถือว่าหลายอยู่เนาะก็มาโศก
มายามใดก็
นี่ก็
มานคู่มือเนาะ
แต่ก็ใช้เวลาบ่โดนเนาะ
คันเอา มาสองตาก็สิเต็มสองตาพุ่นล่ะครับ
เอาเทื่อละตา
หากเอาไปหลายก็บ่ฮู้จักสิไปเฮ็ดหยังกินครับกินนำบ่ทันเนาะ
เทื่อละตาแล้วจ้ะพี่น้อง
เทื่อละตาครับ ตาหนึ่งนี่ก็อยู่เป็นอาทิตย์พุ่นครับเนี่ย ถือว่าหมานอยู่เนาะ
จ้ะ
หมานไวครับมื้อนี้มาแป๊บเดียวครับยังทันถึงครึ่งชั่วโมงครับ
เกือบ
ไปโศกน้อยหนึ่งเนาะ
จ้ะ
บ่าวนัดก็เลยย่างมาเบิ่งน้องนี่ครับว่าเพิ่นบกหรือยังมาฮอดน้ำเพิ่นบกเพิ่นแห้งพอดีครับ มาฮอดบักหอยกองเต็มอยู่ครับเอิ้นสกอยมาเก็บเอาเลยครับอันนี้ ถือว่าหมาน หมานคักครับมื้อนี้หมานแป๊บเดียวเนาะ
หมานไวเนาะ
หมานไวครับ มาแป๊บเดียวก็หมานเต็มตาครับ
เอาละจ้ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ถือว่ายังได้ยังหมานจ้ะพ่อแม่พี่น้องท่านใดชื่นชอบมาคลิปนี้ก็อย่าลืมไปซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากบ่าวนัดกับสาวก้อยจ้าสำหรับคลิปมื้อนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ละจ้าไว้ถ้าลุ้นกันคลิปหน้ามื้อหน้าพุ่นนะจ้า สวัสดีจ้า
เอาละครับพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปวันนี้มาหา โศกหอยเดือกะ โศกหอยกาบครับ โศกหอยเดือ <laughs> มาโศกหอยกาบมื้อนี้ก็ถือว่าหมานไวครับมื้อนี้มาแป๊บเดียวครับ มาพ้อหม่องเพิ่นเก็บเอาแป๊บเดียวเต็มกระตาครับพี่น้องก็จะได้เดินทางกลับครับ ก็ไว้ถ้าลุ้นนำกันคลิปใหม่ใหม่พุ่นละครับพี่น้องว่าสิไปหาอยู่หากินทางใดครับสำหรับคลิปมื้อนี้ก็ มาหาโศกหอยกาบครับมื้อนี้ สำหรับคลิปมื้อนี้ก่อนจบคลิปก็ต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านที่มาติดตามรับชมครับ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจทุกคอมเมนต์ทุกไลค์ทุกแชร์นำครับ สำหรับคลิปมื้อนี้ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยพ่อแม่พี่น้องไว้นำครับ ก็ไว้ถ้าลุ้นนำกันคลิปใหม่ๆครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ